สวัสดีครับพี่ๆผมนะครับ วันนี้นะครับก็มีไม้มาแบ่งปันนะครับ นี่นะครับมีชุดเดียวเลยนะครับ จะเป็นชุดนี้เลยนะครับ เป็นเซตนี้เลยนะครับ พี่เป็นเซตนี้เลยทั้งหมดมีกี่ต้นนะครับ พี่ๆหนึ่งต้นนะครับสองต้นนะครับสามต้นสี่ต้นห้าต้นหกต้นเจ็ดต้นแปดต้นเก้าต้นนะครับเซตนี้มีต้นไม้ทั้งหมดเก้าต้นนะครับพี่ๆเดี๋ยวผมพาไปดูว่าในเซตนี้มีอะไรบ้างนะครับ หนึ่งเลยนะครับเป็นตัวนี้นะครับโอ้โหสวยมากเลยนะครับตัวนี้เป็นสายอาราบิคัมนะครับเป็นอาราบิคัมก๊อตจีรากตะขาบนะครับพี่ก็สวยๆเลยนะครับตัวนี้ โอ้โหสวยๆใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลยนะครับพี่ๆต้นนี้ นะ สวยๆใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลยนะครับเดี๋ยวผมเปรียบเทียบขนาดให้ดูกับขวดโค้กนะครับ สวยงามมากเลยนะครับต้นนี้นะครับเป็นอาราบิคัมก๊อตจินะสำหรับต้นนี้นะครับ ต้นที่สองต้นนี้นะครับเป็นอ่าเขาหินซ้อนกิ่งปะการังนะครับพี่พี่พี่ดูโอ้โหกิ่งอะไรจะเยอะแยะขนาดนี้ นะครับพี่พี่โอ้โหแมลงเข้าไปนี่งงเลยนะพี่นะแมลงเข้าไปนี่งงเลยนะพี่นะโอ้โห ชุดนี้จะโอ้โหต้นนี้ต้นนี้โอ้โหโอ้โหอะไรจะขนาดนี้ครับกิ่งอะฮะถ้ากิ่งแบบนี้โอ้โหพี่ดูไม่ต้อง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 ถามเรื่องดอกนะครับถ้าดอกมานี่ก็คือพี่คิดดูว่าถ้ามีดอกกิ่งละดอกนี่โอ้โหดอกจะดกขนาดไหนนะพี่นะโอ้โหสุดยอดสุดยอดนะครับต้นนี้นะครับต้นนี้คืออะไรนะครับต้นนี้คือฮอลแลนด์หัวสารนะครับโอ้โหเป็นนี่นะครับดอกก็ค่อนข้างเข้มเลยนะครับต้นนี้นะครับโอ้เป็นดอกดอกแดงนะดอกแดงค่อนข้างเข้มเลยนะพี่นะแต่ว่าอันนี้มันดอกมันแก่ละคือมันมันมันออกนานแล้วนะครับพี่ก็ก็คือมันก็จะอ่ามันก็จะสีอ่อนๆนะครับพี่เพราะว่ามันแก่แล้วนะครับแต่อันนี้โอ้โหดูเพิ่งบานใหม่ๆ แดงเลยนะครับแดงเลยนะครับ ก็โอ้โหสรีระโอ้โห สวยนะพี่นะ ตัวนี้เป็นอาราบิคัมก๊อตจิครับพี่นี่ตัวนี้เป็นอาราบิคัมก๊อตจินะแต่ว่าเป็นไซส์เล็กเนี่ยสองตัวนี้เป็นสองตัวนี้เป็นสายพันธุ์เดียวกันนะพี่นะสองตัวนี้เป็นสายพันธุ์เดียวกันนะครับแต่ว่าอ่าต้นนี้เล็กต้นนี้ใหญ่แค่นั้นเองนะครับต้นนี้เล็กต้นนี้ใหญ่นะครับ ต้นนี้ก็เป็นฮอลแลนด์นะครับต้นนี้เป็นฮอลแลนด์นะครับโอ้โหต้นนี้เป็นฮอลแลนด์รากลีลานะครับโอ้โหเก๋มากเลยนะครับต้นนี้เก๋นะรากเก๋นะ เหมือนคนเลยนะพี่นะพี่นะเหมือนคนเลยยืนสองขานะครับนี่ ต้นนี้เป็นสายพันธุ์เขาแกะครับนี่และชวนชมสายพันธุ์เขาแกะลักษณะก็จะโอ้โหใบบิดๆแบบนี้นะครับใบบิดๆเลยใบบิดๆเลยส่วนสีดอกนะครับเป็นแบบไหนสีดอกจะประมาณนี้นะครับพี่นะสีดอกจะประมาณนี้นะครับสำหรับชวนชมเขาแกะนะครับพี่นี่ผมก็ให้ดูไปเลยต้นนี้เป็นยักษ์ญี่ปุ่นนะครับพี่ยักษ์ญี่ปุ่นนะครับยักษ์ญี่ปุ่นข้อดีคืออะไรโอ้โห ลำต้นสูงมากเลยนะครับพี่ๆดูตั้งข้างล่างเขานะครับแต่ว่าโหสูงไปเลยนะครับเขาก็จะสามารถสูงได้อีกนะครับพี่ๆสูงได้อีกเป็นสองเมตรสามเมตรเลยนะนะพี่นะแล้วมันก็จะไปแตกพุ่มอยู่ตรงอยู่ตรงปลายๆครับแล้วมันจะมาแตกพุ่มตรงนี้นะครับอ่าถ้านึกภาพไม่ออกให้ให้เปรียบเทียบกับร่มอะครับที่คันร่มยาวขึ้นไปนะครับแล้วก็มันก็จะมาแตกพุ่มตรงนี้นะครับพี่ๆลักษณะของเขานะครับก็จะเป็นทรงสูงประมาณนี้ใหญ่นะครับลำ ลำต้นเนี่ยโอ้โหใหญ่ใหญ่กว่าแขน ได้เลยสบายๆนะครับพี่นะแต่ว่าอันนี้ก็เป็นอ่าเป็นลูกๆเขานะครับพี่เป็นลูกๆเขามันก็จะยังเล็กอยู่แต่ก็อันนี้ก็คือหัวนะครับหัวของเขาหรือโขดของเขาเนี่ยก็เต็มกระถางแล้วนะครับกระถางแปดนิ้วนะครับพี่เห็นไหมฮะ มันมันอยู่ข้างในดินนะครับมันฝังดินอยู่พี่พี่เห็นไหมฮะโอ้โหดูดิ โอ้โห นี่ไม่ใช่มีแค่นี้นะโอ้โหพี่ดูอ่ะผมลื้อๆให้ดูหน่อยนึง ดูโอ้โห เห็นไหมฮะนี่ ก็สีดอกก็จะประมาณนี้นะครับนี่สำหรับยักษ์ญี่ปุ่นนะครับก็จะสไตล์ทรงสูงนะครับ ต้นนี้ก็เป็นชฎาเพชรนะครับ ต้นนี้เป็นชฎาเพชรกระถางแปดนิ้วนะครับก็เป็นโซโคนะครับอ่าอ่าก็จะออกใบฟ้าๆหน่อยนึงนะครับเขียวๆฟ้าๆอ่าเหลื่อมๆนะครับนี่สีเงาๆนะครับ นะครับแล้วก็ต้นนี้เป็นทีเด็ดเลยนะครับต้องบอกตามตรงนะครับพี่ต้นนี้เป็นทีเด็ดเลยนะครับต้นนี้เป็นราชินีใบด่างนะครับใบด่างไม่ใช่ว่าเป็นเพราะโรคนะครับพี่ไม่ใช่ว่าเป็นเพราะโรคเป็นติดโรคนะครับพี่เป็นใบด่างด้วยกรรมพันธุ์นะครับเป็นกรรมพันธุ์นะครับแล้วเขาก็จะด่างแบบนี้ไม่มีวันหายนะพี่นะเขาก็จะด่างแบบนี้ไม่มีวันหายนะครับพี่พี่ นะชุดนี้อันนี้เป็นราชินีพันดอกเออต้นนี้เป็นรากตะขาบด้วยนะครับผมทำรากตะขาบไว้นะครับต้นนี้ นะครับก็เซตนี้นะครับพี่ เซตนี้นะครับก็หนึ่งต้นสองต้นสามต้นสี่ต้นห้าต้นหกต้นเจ็ดต้นแปดต้นเก้าต้น อ่าผมคิดหนึ่งพัน แปดร้อยบาทรวมจัดส่งให้เลยได้เลยครับพี่ หนึ่งพันแปดร้อย รวมจัดส่งไปเลยครับพี่ก็ใครสนใจก็แอด ไอ ดี ไลน์น้องมาหรือโทรมาได้เลยนะครับก็คือชุดคุ้มๆแบบนี้มี อ่าผมผมปล่อยไม่ค่อยบ่อยแล้วกันนะครับพี่ๆผมปล่อยไม่ค่อยบ่อยแล้วกันนะครับเพราะว่า คือชุดแบบนี้นี่โอ้โหได้ได้เกือบทุกสายพันธุ์เลยนะครับได้ครบวงจรนะครับในราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับพี่ๆเพราะอย่างนี้อย่างเงี้ยถ้าราคาปกติเนี่ยอย่างสองต้นนี้เนี่ยคู่กันก็คู่กันก็ หนึ่งพัน ก็ก็ หนึ่งพันแปดร้อย ก็มีครับคู่กันนะครับก็โอ้โหชุดนี้จะจะคุ้มไปไหนนะครับพี่นะจะคุ้มไปไหนนะครับก็พี่พี่ลองพิจารณาดูนะครับส่วนอ่าเดี๋ยวผมให้เทียบขนาด นี่พี่พี่ว่าเอ้ยไอ้พวกข้างล่างเนี่ยมันต้นเล็กหรือเปล่านะครับต้นเล็กหรือเปล่านี่พี่พี่ลองเปรียบเทียบดูนะครับอันนี้ก็ไม่เล็กนะพี่นะไม่เล็กนะ นี่ก็ลองเปรียบเทียบกันดูได้นะครับพี่เห็นไหมฮะ ก็ไม่เล็กนะนะครับเปรียบเทียบกับโค้ก หนึ่งจุดสองห้า ลิตรนะครับพี่ไม่เล็กนะ โอเคก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆสำหรับชุดนี้นะครับก็คุ้มๆไปเลย